ต้นเล่นเกมอะไรอ่ะ
คิดไม่ออกเลยว่าจะเล่นเกมอะไร
ทำไมไม่เล่น Phantasy Saga ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาแบ๊วกันทั้งนั้นแหละ
แฟนตาซีซาก้าเตรียมมาฟินแบบฟุดๆกับเกมสุดแบ๊ว Open Beta ห้า พฤศจิกายนนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ มันใช่อ่ะ สวัสดีครับผม guardian นะฮะ มาพบกับ ครั้งที่แล้วนะครับซาสึเกะมาถึงแล้วครับ โอ้โห มาพร้อมกับเลือดสางที่ตา เป็นแม่นาคหรือเปล่า มีห้อยหัวด้วย นะฮะ ข้างแข็งอย่างมาก เริ่มจากมิฟุเนะนะครับ เข้าปะทะก่อนเลย ไม่คารนามือซาสึเกะ
やりおる。
เลิกห้อยหัวเถอะ นึกนึกถึงหนังแม่นาคจริงๆพ่อมาก
サスケ、団蔵が逃げたぞ。
ซาสึเกะดันโซอยู่นั่น รู้สึกซาสึเกะจะจะสนใจแต่ดันแต่ดันโซนะ
よく見るとやっぱりいい男ね、うちは一族って。
อ่าฮะ ต้องสู้กับห้าครั้งจริงเหรอวะ คีมเฮลสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันสู้ไม่หยุดเลยนะเว้ย
いい男なのにもったいないわ。
อุ้ยนม สนใจแต่นมอะตอนนี้
邪魔をするな。
มาดีกว่า อย่าพูดให้มากความ
せめて
จะบี้ให้นมแตกเลย
とろけるようなキスをしてあげる。
น่ารักนะ มิสึคาเงะนะครับ ใช้โอ้ไม่มีอะไรด้วย
戦闘開始。
さあ、行きますよ。
水影だろうが関係ない。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
俺を邪魔する者は。
おかげを襲った時点であなたに未来はありません。残念ですが、ここで消えてもらいます。
เฮ้ยเยอะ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  อู้เยอะเยอะเยอะ มาเยอะ แม่งมาเยอะว่ะ มันมาเยอะจริงๆ เฮ้ย โอ้โห ลำบากนะครับ
しっかり水影様をお守りするのだ。いいな、小次郎。
ผมเนี่ยลำบากมาก
はい。どうしました？
ไม่มีจักรราชแล้วเว้ยเฮ้ย
その程度の実力で
โอ้
土手を打てるとでも思ったのです。
ไม่มีจักรราชแล้วเว้ย
ゾクゾクしちゃう。
これが内ハサスケ。なんというまがまがしいチャクラの持ち主だ。
เฮ้ยมาแล้วอ่ะจักระมาแล้ว อืมสักทีผู้หญิงก็ผู้หญิงเฮ้อ วะ โอ้ยไม่โดน ไอ้มิสึคาเงะถ้าไม่เกรงใจว่าเป็นผู้หญิงนะครับ
なるほど。ことないよね。
มาสิครับ
雷鳴とともに
สักหน่อยไหมล่ะ
知れ。
ลงทัน
動きが早い。想像以上のやり手ね。
เกมลงทันมาแล้วเมื่อกี้จักระไม่มีจักระไม่มีต่อยไปทีนึง กูมาแล้ว กูมาแล้ว ตึ้ม ครับผม เรื่องมันเยอะ ยัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเหรอ โอเคเกรด ซี เลยอ่ะเมื่อกี้ ไม่มีจักระเลยอ่ะ อลังมากอ่ะ โอเค ได้อะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้ ของเพียบครับผมครับผม เยอะไปไหน มันจบแล้วล่ะ
長十郎。
โชจุโร่ ได้เลยโชจุโร่ นี่มันดาบอะไรน่ะ อ่าฮะ เฮ้ยแตกด้วยว่ะ เกาะกำบังของซาสึซาสึเกะแตกด้วยนะ มันเรียกว่าอะไรวะผมยังจำไม่ได้อยู่เลย อุ้ยตาย
わしら五影を相手にここまで粘るとはな。
ไม่มีใครอาจหาญจะมาสู้กับห้าคาเงะหรอกนะ
なかなかの小僧じゃったが、ここで終わりじゃぜ。お前に恨みはないが、
มีมึงคนเดียวเนี่ยที่อาจหาญมานี่
忍びの皆が死を望んどる。
โอโนกิ เฮ้ยต้องสู้ต่อเนื่องเลยเหรอ มันไม่ใช่
じゃあの。
ลาก่อน อ่ะฮะ ยังไงครับ ซาสึเกะ หายไปแล้ว งูน
サスケの
จักรจักระ
チャクラが
ซาสึเกะหายไปแล้ว
ない。そんな、
ไม่นะ
それじゃ。
そりゃそうじゃ。体ごと分子に近いレベルでバラバラにしたんじゃぜ。
อ่าฮะ อีนั่นก็ลอยครับ
次はお前じゃ。
คุณคือลายต่อไป
いや、それは遠慮願おう。
ไม่นะ
その女はまだ使い道があるのでな。
ตัวแรงมาแล้ว มาดาระ
まずは、はじめましてと言うべきかな。
ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ
あなたは何者？
โอเค คุณคือใคร
自己紹介は、そうだな、もう少し待ってもらおうか。
อือฮึ
どうせなら皆が揃っていた方がいい。
どういうことじゃ。
อ่าฮะ
内葉サスケ。
ซาสึเกะอุจิฮะ
なるほどの
サスケはどこだ。
ซาสึเกะไปไหน
う。わしが塵にした。
อ๋อ
なんだと。あれはわしの獲物だぞ。
เขาเป็นของฉัน
はずじゃったが、
แย่งกันทำไมวะซาสึเกะเป็นของโตะ
奴に邪魔されてしまってな。
นะครับ ให้รู้ด้วยว่าของใคร
うん、誰だお前は。
มึงคือใครวะ
これで揃ったな。団蔵はいないが、
ช่วยมาพร้อมกันแล้วได้ตอบทีเดียวนะครับ
まあいい。
แม่งถามทีละคนเป็นใครเป็นใคร
お前は誰だと言っている。質問に答えろ。
ฉันถามคำถามอยู่นะว่าคุณเป็นใคร
だな。
ตอบฉันมาสิ
だが俺については、
อืม
もう予想がついてるだろう。
ต้องบอกเองด้วยเหรอ
やはりか。まさか本当に生きているとは驚きじゃぜ。
ไอโอโรโนกิก็ลอยได้นะ <laughs> โคตรเท่เลย
そう。俺の名は、
ฉันชื่อมาดาระอุจิฮะ
内葉マダラ。お前たちにある話をするためにここまで来た。
話だと？
อือฮึ
暁の話などどうせろくなもんではない。
เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้ว
理解はできん。
少し落ち着け、雷影。
แม่งให้ซาสึเกะให้เล่นซาสึเกะสู้กับห้าคาเงะรัวๆ
聞くだけ聞いて、それからじゃぜ。
จุด save ก็ไม่มีนี่กูต้องนั่ง cast ยาวๆเลยนะเนี่ย ปวดขมองเลยนะครับ
さすがは土影。聞き分けが良くて助かるぞ。
นะ มันชื่ออะไรนะ ซูชิคาเงะ ใช่ปะวะ ไปละ ไม่ใช่ไปดิ เก็บซาสึเกะไว้ ซาสึเกะหายไปไหนอะ
お前は Sasuke を回復させておけ。
ไปรักษาซาสึเกะซะ จับนมคารินกูอีก
あれが奴の時空間忍術か。
อีนี่ นั่นมันวิชีวิชี
では話をさせてもらおう。
วิชา transport นะครับ หรือว่าวิชาเคลื่อนย้ายมิติ ไปละ
俺の計画含め、
ฟังแผนฉันหน่อยไหม
もろもろな。
รู้สึกว่าไอตัวเนี้ย ที่ชื่อ
そう、
ที่มันอ้างว่าเป็นมันดาระเนี่ย
俺の計画。
จะมา
すべてが俺と一つになる
คล้ายๆกับว่าเจรจาต่อรองกับห้าคาเงะนะครับ
月の目計画だ。
มาเจรจาเอง ไม่ได้ไม่ได้จะมาสู้ มาเพื่อเจรจา
一つになる。どういうことだ。
เพื่อให้ห้าคาเงะร่วมกับแผนของของเขาด้วยนะฮะ
六道仙人。
お前たちもその名は知っているだろう。
เซียนหกวิถี คุณน่าจะรู้จักชื่อนี้ดี
六道仙人じゃと。
เซียนหกวิถีนั่นเหรอ
あの忍びの祖と言われる
มันเป็น
伝説の忍びのことか。
ตำนาน ninja เลยนี่นะ
そうだ。かつて六道仙人は世の者たちから神のように崇められていた。
แต่ก็รู้กันนะครับว่า
それはなぜか。
สงคราม ninja เกิดขึ้นได้อย่างไรน่าจะรู้กันครับเพราะว่าสงคราม ninja เกิดขึ้นได้เพราะว่าห้า
彼は救ったのだ。
kage ไม่ยอมร่วมกับมันไม่ยอมร่วมกับมาดาระ
とある化け物からこの世界をな。
เพราะฉะนั้นมาดาระก็เลยทำการ ลุยนั่นเอง
ガラ、
ประกาศสงคราม
お前もその化け物の一部が封印されていたに過ぎない。そいつは美獣すべての集合体、最強のチャクラを持つ存在。
ขึ้นเลยนะฮะ อ่าฮะ ตอนนี้อยากรู้อย่างเดียว
その名を
จุดเซฟกูอยู่ไหน
十尾という。
ครับผมถ้าออกตอนนี้ก็ยังไงฮะออกตอนนี้ก็ยังไง
十尾だと
จบไง
美獣は九尾までじゃないのか。
ครับผมไอ้เหี้ยจุดเซฟกูขอเถอะ
違う。
นะฮะจะพูดถึงการรวบรวมสัตว์หางทั้งหมดนะฮะเก้าหางแปดหางจนถึงหนึ่งหนึ่งหาง
奴らは六道仙人の手によって十尾のチャクラをここのつに分散されたものだ。
รวมกันปุ๊บจะสามารถเรียกสิบหางออกมาได้นะครับ ซึ่งสิบหางเนี่ยก็เป็นสัตว์ ใน
嫌な話の流れじゃぜ。
รูปแบบของเซียนหกวิถีนั่นเองนะ
だからお前らは美獣を集めていたのか。
六道仙人は十尾から世界を守るため、
นี่ไงมันจะพูดถึงว่าการ การเก็บ สัตว์หางทั้งหมดเพราะฉะนั้น
ある忍術を開発した。
นารูโตะจะเป็นอันตรายทันทีเพราะว่านารูโตะมีเก้าหางอยู่ในตัวนั่นเองนะ
お前たちもよく知っているだろう。人中力の封印術システム。あれがそうだ。六道仙人は封印術を使い、十尾をその体内に封じ込めた。
นี่ครับคือสิบหางรูปร่างประหลาดมาก
体内に封じ込めた。それって。
その通りだ。六道仙人は十尾の人中力だったんだ。
เซียนหกวิถี มีสิบหาง จินจุริคิ
人中力だった。
จินจุริคิ
六道仙人。
お前が美獣を集め、その十尾の力を手に入れようとしているのは分かっ
ฉันเข้าใจว่าการรวบรวมสัตว์หางไปนั้นเพื่อพลังเพื่อทำให้สิบหางออกมา
た。が、そんな力を手に入れてどうする。
แล้วแผนที่จะจัดการพลังนั่นล่ะ
十尾復活。
ชุบชีวิตสิบหางขึ้นมา
そして俺は十尾の人中力となる。
แล้วทำให้สิบหางเป็นจินจูริคิ
己の動力を巨大化させ、
จินจูริคินี่เหมือนกับ
ある術を発動させるためにな。
แผนอะไรทุกอย่างผมจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะคือ อ่านมาไม่ชัดไม่ชัดเจนเท่าไหร่ตรงนี้
ある術？なんじゃそれは。一体何をするつもりじゃ。
月に己の目を投影する大幻術。
อือฮึ
無限つくよみ。
เนตรจันทราอะไรสักอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
地上に存在するすべての人間に現実をかける。
มนุษย์ทุกคนที่อาศัยอยู่บนโลกนะฮะ
俺がすべての人間をコントロールし、一つにする。
ต้องเห็นเนตรนี้บนดวงอาทิตย์ไม่ใช่บนบนดวงจันทร์นะฮะเนตรนี้จะจะสะท้อนขึ้นบนดวงดวงจันทร์
わだかまりも争いもない平和な世界だ。
และทุกคนจะตกในภวังค์เนตรวงแหวนทั้งหมดโอ้โห
すべての統一。そそれが俺の月の目計画。
อ่าฮะ
ふざけるな。
มันบ้าไปแล้ว
お前などに世界は渡さん。
คุณจะควบคุมโลกไว้ในมือตัวเองกันเลย
幻の中の平和などごまかしだ。現実の世界で成し得てこそ意味がある。
อ่าฮะ
今のこの世に希望などない。
โลกนี้มันไม่มีความหวังแล้ว
それはお前たち五影が最も理解しているだろう。
ไฟคาเงะ
希望とは諦めに等しいものだ。
อือฮึ
それこそ
ตอนนี้มาดาระก็เลยเสนอข้อแลกเปลี่ยนให้นะครับ
ごまかしのセリフでしかない。
แต่ก็ดูจะดูจากท่าทีของห้าคาเงะก็น่าจะรู้กันว่า
こちらはすでにほとんどの美獣を集めた。
ห้าคาเงะไม่เอาด้วยนั่นเอง
もはや事は俺の思う通りに動いている。あとはにひき。はち尾ときゅう尾を差し出し、
ตอนนี้ในมือของเรานะฮะมีแปดหางกับเก้าหางอยู่แปดหางเป็นคิวลี่บี
俺の計画に協力しろ。さもなくば戦争になる。
คิวลบีนะฮะ หรือว่าน้องชายของไรคาเงะนั่นเอง ส่วนเก้าหางก็รู้กันอยู่
はち尾
นารูโตะ
はち尾だと
นารูโตะ
どういうことだ。 B はお前たちが。
คุณพูดถึงแปดหางเลย แปดหาง คุณหมายถึงบีกันเลย
はち尾の捕獲は失敗し逃げられた。
เราไม่สามารถจับแปดหางได้เขาหนีไปได้
あれこそ人中力として完璧な忍びだ。
อ่าฮะ
お前の弟だけある。
ええ、
ไรคาเงะโมโห
あのアホンめ、これを機に外へ出て遊んどるのか。
อ๋อ
で、どうする？お前たちの答えを聞こうか。
เอาละ จะร่วมกับฉันไหม ฉันรอฟังคำตอบอยู่
渦巻き naruto は渡さない。
อุซึมากินารุโตะ
もちろん弟も渡さん。
俺には力はないが、これまでに集めた美獣の力がある。お前たちに勝ち目はないぞ。
อือฮึ
希望は捨てない。
เราไม่ละทิ้งความหวังหรอก
いいだろう。
แน่นอนว่าห้าคาเงะไม่ยอมร่วมด้วยกับมาดาระนั่นเองนะ
だいよじ忍界大戦。ここに宣戦を布告する。
เพราะฉะนั้น ตอนนี้มาดาระก็เลยประกาศสงครามนะครับ
貴様、
สงคราม ninja
本気で言っておるのか。
ครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นมา เหมือนกับว่าประกาศสงครามกับห้าคาเงะเลยนะฮะ
冗談でこんなことを言い出すほどバカではない。
กับ ninja ทุกแคว้นเลย ในเมื่อไม่ร่วมกับกู ก็จงตายซะให้หมดนะครับ ประกาศสงครามขึ้นมาเลย
今度は戦場で会おう。
เจอกันครั้งหน้าบนสนามรบ โอ้โห
はあ。
โอ้ย
さて、どうしたもんかの。
แล้วยังไงต่อดี
忍び連合軍を作るしかない。
ฐานทัพ ninja นะครับ
七体もの美獣の力に対抗するにはな。
เหมือนกับว่ากลับไปหาเจ็ดหาง
私もそれしかないと思います。
雷影殿はいかがかな。
弟は無事だったようだが、これ以上暁にダラダラと振り回されるわけにはいかん。
ฉันอยากรู้ว่าน้องชายฉันสบายดีไหม ปลอดภัยดีไหม
忍び連合軍を作り、一気にケリをつける。
木の葉はどうする？火影が逃げたままじゃぜ。
อือฮึ แล้วหมู่บ้านโคโนฮะล่ะ
団蔵は黒い噂が絶えん。今回の件でわしらの信用を失った。
ดันโซมันหายไปไหนแล้วล่ะ ตอนนี้ดัน ตอนนี้ดัน ดันโซหายไปแล้วนะ
もはやこの派内での立場も危ういだろう。いずれ失脚するはずだ。
อ่าฮะ
ならば、忍び連合の話は、
เราไปที่ฐานทัพของเรากันเถอะฐานทัพนินฐานทัพ ninja
信用できる木の葉の忍びに俺が伝えておく。
อือฮึ
誰だ？
อะไรอีกอะ
写輪眼の畠
คาคาชิฮาตาเกะ
かかしだ。
เนตรวงแหวน
あの男か。
อ๋อ มันนั่นเอง
いいだろう。団蔵よりは信用できそうだ。
ฉันโอเคนะ
雷影様、すぐにでもキラービーを探す手配をつけましょう。
ท่านไรคังเงะ เราจะไปหาคิลเลอร์บี
暁がはち尾ときゅう尾を狙っているなら、奴らも ビー を執拗に追っているはずです。
อือฮึ ตอนนี้คือต้องปกป้องคิลเลอร์บีแล้วก็นารูโตะไว้ให้ได้นะครับเพราะว่า
うん。すぐに捜索隊を編成してビー を探し出すのだ。
แปดหางมีแปดหางกับเก้าหางอยู่ในตัวนะฮะ ส่วนหางตัวอื่นๆเนี่ยน่าจะถูกจับ
岩、霧、砂、木の葉にはキラービー の情報を提供する。
บ้างแล้วเป็นบางเป็นบางส่วนนะครับ
それをもとに捜索チームを編成し、すぐに動け。
โอเค
あとはキュービー、渦巻き naruto か。
กาลาก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงนานา
ここに来る途中で畠かかしとキュービの人中力にあった。
นารูโตะนะครับ ฉันเห็นคาคาชิอยู่กับเก้าหางอยู่ที่นั่น
まだこの鉄の国にいるかもしれん。まずはこの国から探してみろ。
อยู่ที่ Land of Iron นะครับ
了解した。
เข้าใจแล้ว
マダラの月の目計画とやらを阻止するためには、絶対にはち尾ときゅう尾を渡してはダメです。
การหยุดโปรเจกต์ของมาดาระนะครับ เราต้องจับแปดหางและเก้าหางให้อยู่กับเราไว้อย่าให้มันจับตัวไปได้
だからはち尾ときゅう尾をこちらの連合軍で隠しておくのがベストだと思われますが。
อ๋อฮะ
いや、マダラの持つなな体の美獣が集まった力は想像もできん。
ฉันไม่สามารถจินตนาการพลังของมาดาระได้ได้
そこでじゃ、
เลยนะครับ
わしら忍び連合軍もはち尾ときゅう尾の美獣は戦力として計算した方がいいのではないか。
อ่าฮะ
それはダメだ。これは二人を守る戦争でもある。マダラが七体の美獣で戦争を仕掛けてくる理由。
อือฮึ ตอนนี้
それは、
เจ็ดหางพูดถึงเจ็ดหางหรือว่าเจ็ดเจ็ดตัววะ
暁の現戦力でこちらのはち尾ときゅう尾を捕らえるのは難しいと考えているからだ。
เจ็ดตัวที่จับไปแล้ว ตอนนี้ต้องห่วงเรื่องการปกป้องแปดหางกับเก้าหางก่อนนะครับ
それに、戦争で二人をおびき出すためかもしれない。
わしも風影の意に同意だ。
เห็นมิสึคาเงะแล้วอยากจะเข้าไปจับนมเหลือเกิน
もしものことを考えれば、敵の前に八尾と九尾をおいそれと出すわけにはいかん。
นั่นไง ยังไม่วายจะลามกนะฮะ
わかりました。
โอเค
それでは彼ら二人は保護拘束ということでどうです、
เราต้องปกป้องแปดหางและเก้าหางให้ได้
土影様。
うん。
土影殿、
พูดอะไรเยอะแยะวะยืดเยื้อวะ
まだ何か不安が？
เฮ้ย
あの madara の態度が気になってな。よほど自信があるように見えた。実際、相手の戦力は未知数じゃぜ。そんな奴らを人中力なしにどう戦う。
โอเค แม่ยืดยาวเหลือเกิน
八尾と九尾を拘束し、
มึงคุยเลยกัน
忍び連合が二人を守ったところで、
ประชุมสภาเหรอ แม่ง
その連合軍が全滅しては意味がない。
รู้เลยนะ แม่ง cutscene โคตรยาวเลย เข้าได้เนี่ย แต่แบบ
だったら、
ถ้าผมถ้าผมข้าม
花から二人を参戦させ、
มันก็จะไม่ได้อะไรไง ได้แต่ฉากต่อสู้
連合と協力戦を仕掛けた方が有利だと思うがの。
ต่อสู้ต่อสู้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ แล้วงั้นเรามาดูมันคุยกันเลยแหละ เรามาคุย มามาพูดคุยกัน
それはどうかな。
มันเป็นเกมที่ผม cast เกมแล้วเมื่อยปากที่สุดเลย
ん？
บอกตรงๆเลยนะ
今ここに世界初の忍び連合軍ができつつある。その力もまた未知数。
ตอนนี้นะครับ คาเงะทั้งห้าก็ต้องเริ่มทำการไปรวมที่ฐานแล้วนะฮะ
madara がなな体の美獣を使用するにもリスクがある。そうでなければ交渉を持ちかけたりはしない。
ฐานทัพ เพื่อจัดการมาดาระ อ่าฮะ
向こうにも不利な条件があるのでござろう。
ครับผม
それに、この戦争、我々侍も参戦する。
อืม
土影殿、これでもまだ心配事が終わりか。
หลอดซูชิคาเงะ
はっ。ならあとはその連合軍を誰がまとめるかじゃぜ。
อ่าฮะ
その件については、拙者的には
ตอนนี้ก็ ทำการเลือกแล้วว่าใครที่จะเหมาะสมเป็น
雷影殿に任せてはと思っている。
หัวหน้าผู้นำกองทัพ ninja ทั้งหมดนะครับ
ほう。
八尾は生きていると見て間違いない。雷影殿も前よりは冷静でいられるであろう。
อ่าฮะ
それに先ほどから皆をうまくまとめているし、対応策を出すのも早かった。そしてキーとなる八尾をコントロールできるのは
ลอร์ดไลคาเงะ
雷影殿だけでござる。
เป็นคนเดียวที่จะควบคุมแปดหางได้
水影、風影は
มิสึคาเงะคาเซคาเงะ
それでええのか。
今はここで揉めている場合ではありません。
ฉันเชื่อมั่นในคุณนะ
私は雷影様を信じます。
ลอร์ดไลคาเงะ เหมือนกับไลคาเงะจะไปตามจับแปดหางให้นะ
雷影に任せよう。
จะไปตามหาแปดหางให้
両天秤の大野木。
น่าเป็นงั้นมั้ง มั้งนะ
うちはマダラと唯一戦
ตอนนี้ง่วงนอนมาก
ったことのある
คืออยากจะเลิกนานแล้ว
あんたの情報が必要だ。
แต่แม่งเซฟไม่ได้นะครับ
協力しろ。
แม่งมีแต่ cutscene กับสู้
相変わらず命令口調で上から物を言うやつじゃぜ。
ไม่มีให้กูเซฟเลย ถ้ากดถ้ากดออกตอนนี้ เล่นใหม่ยาว ครับผม
じゃが、この戦争に負けるよりはマシじゃな。
忍びの世がなくなれば、
อ่ะฮะ
お前と喧嘩どころではないからの。
ถ้าสงครามนี้สิ้นสุดลง ninja world แย่แน่ โลกแห่ง ninja โอโนกิมึงลงพื้นก็ได้นะ
いいだろう。協力してやる。
เอาละฉันจะช่วย
これにて忍び連合軍結成。さあ、忙しくなるでござる。
แม่หลอกกันจังเลย ตอนนี้ทั้งสี่คาเงะ Chapter หนึ่ง จบนะครับ The Five Kage Summit ตอนนี้ทั้งห้าคาเงะก็ได้ทำการร่วมมือกันเรียบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะจบ โคตรมึนเนี่ย ไอ้หำ part นี้คงจะเป็น part ที่มีแค่ battle เดียวนะครับ save สี่ดวก นะฮะ แน่นอนครับ part นี้ครับ battle เดียวนะครับ ก็ให้รู้ว่าผมรอจุด save มานานแล้วนะครับ รอมานานแล้ว ฉันหาทำตามหาเธอเหลือเกินจุดจุด save เนี่ย สำหรับสรุปเนื้อเรื่องเมื่อกี้คร่าวๆก็คือนะฮะ การประชุมได้สิ้นสุดลงตรงที่ว่า
さて、
กับฐาน ninja นะครับ แล้วก็กรำศึกวางแผนเรื่องการตามจับทั้งแปดหางและเก้าหาง
これからのことだが。
เพราะว่าตอนนี้ทางมาดาระต้องการสัตว์หางทั้งหมดมาไว้ในตัวเพื่อปลุกสิบหางขึ้นมานะฮะ แต่ว่าแปดหางกับเก้าหางไม่ได้อยู่ด้วย เพราะว่าแปดหางนั้นคือคิลเลอร์บีนะฮะ คือน้องชายของไรคังเงะ และเก้าหางก็อยู่กับทางคาคาชินี่เองนะฮะ และเรื่องราวของโลก ninja จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ต้องติดตามชมกันให้เลยกับ Naruto Ninja Shippuuden Full Blast Ultimate Fuck You Baby ชื่อยาวมาก สามด้วยอะ แล้วเจอกันครับกับผมนาย guardian เช่นเคย บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian ที วี มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian ที วี ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย